สไนไฮเดอะซัน ตัวใหม่ skin ที่สามแล้วเนี่ย เอ้ย skin ที่สองดิ ไม่ธรรมดา แม่ง อัพขั้นได้ด้วยนะ นี่ ต้องปลดล็อกปลดล็อกเอา น่าจะต้องเติม เดี๋ยวดูท่าถือก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวดูตอนมันถือ โอ้โห แม่งอย่างแอค แอคจัด แอคแบบนี้เดี๋ยวต้องเล่นนี้ละ เปียสี่ เอาเป็นด่านนี้เลย
มึงตายไหมเนี่ย
ปะลุยกันเลย นี่
พี่ป๊อป
skin ใหม่ อลังการ แรงหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต้องลอง ถ้าเล่นเฟียมันง่ายไป เล่นอันนี้ดีกว่า เฟียสี่ ยิงช้านะ ไม่ได้ยิงเร็ว เหมือนสไนไฮเดซันปกติ ทำไมยิงแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดวะเนี่ย ปกติมันมีเอฟเฟกต์ระเบิด หรือว่าต้องปลดล็อกก่อน สงสัยน่าจะต้องปลดล็อก ที่ช็อปมันมีเสียงปะเนี่ย ทำไมเหมือนไม่มีเสียงเลยวะ เหมือนไม่มีเสียงเลยวะ
เนี่ยเนี่ยมันร้อนอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเสียงจัง เออ เหมือนน่าจะเพิ่งมีเสียงมั้ง ปะ อุ๊ยเชี่ย
คะแนนร้อยสามพี่คะแนนร้อยสามพี่พี่พี่
เกือบเลย ตกลงไปนี่ตายแน่
โอเมนพี่
Let's go กด C เปลี่ยนอะไรไม่ได้ด้วย
พี่ก็ไม่เก็บเลยเหรอ
อยากรู้ว่าขั้นสุด มันจะประมาณไหน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน
ฟังยอดเครียดเลย
ยิงบอส ไหนวะ เฮ้ย เข้าแรงอยู่ ลดทีละห้า เฮ้ย ไม่ใช่ละ แรงอยู่นะ ทำไปเล่นไป โอ้โห ผ่านอย่างง่าย
ปอไปเช็คซ้ายด้วย
ปืนอย่างแรง ไม่ธรรมดา ป่ะ ตรงนี้เราผ่านไปก่อน
ไปไหมนะ พี่พี่เวลาพี่
เสียดายแม่งไม่เป็นระเบิดนี่แหละ
ว่ามันน่าจะขึ้นมา
ถ้าเป็นระเบิดนี่แจ๋วเลย
พี่โก้
ผ่านก่อนผ่านก่อน
เปิด
โอ้โหเยอะก็ไม่ไหววะ ต้องเคลียร์บอสอย่างเดียวอะ เอาไว้ยิงบอส
ไม่กูเปลี่ยนปืน
ส่วนดาบก็เคลียร์มอน
เปลี่ยนปืนก็ได้ พี่พี่ป๊อปจะเอาตัวไปวาง
มาเดมาเด มีนี้อย่างแรง
ส่วนพี่วางด้วย
พายุหมดยังอ๋อมันตามมาเรื่อยๆเรียกมา เรียกมาต่อ รอบอสมา เล่นง่ายๆไม่ยาก อุ้ยเฮีย โหอย่างแรง ทำไมมันตายง่ายจังวะ ตัวทหารยิงหรือสัตว์เลี้ยงหรืออะไร
นี่โอตีนด้วย มันเป็นไง
ไปละไปละไปละ
โอเคเออได้ได้ ได้
มีดเอาไว้เคลียร์มอน
กูอยาก
เคลียร์เลย
กูใส่มาก
รีบเคลียร์ให้หมดก่อนบอสมา จะได้ไม่เกะกะ
ไม่กูกูกูจะเปลี่ยนปืนพาเขาเข้าใส่
ตามกูเยอะจังวะ
เราเหอะไม่แค่แบบ
หมดแล้วแหละ ไปยิงบอสต่อเลย มันตามบอสว่ะมันยังฆ่าตัวตายได้ปะ
โอ้ยเหี้ย
มา ยิงบอสเลยครับ ยิงเข้าแรงๆ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่พายุผม
เฮ้ย
ของบอสของบอส ปึ๊บ
มันเข้าต่อแล้วพี่เหี้ย
อืมหลบได้ ต้องใช้คู่กับ skill ยิงเร็ว แตกไป ยิงต่อเนื่องโอเคบอสแตก เคลียร์เคลียร์
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไปเลยไปให้หมด โอเคลุยกันต่อ
เดี๋ยวรู้อยู่ในซ้ายพี่
กูมาแล้ว
โอเมนร้อยสี่พี่โอเมนร้อยสี่ เมนมั้ง หลังกล่อง
โอ้ยโอ้ยเยอะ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 
มาซื้อก่อนอ่ะ
หลบข้างหลังก็ได้นะเพราะว่าปืนยิงทะลุแต่จะยิงเข้าแรงเปล่า
ไม่โดน โอเค
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะ โอ้แม่งโดน damage มีดกูนี่ว่า ก็ว่าทำไมตายไวจัง เรียบร้อย โดน damage มีดกูนี่เอง อ่ะ อันนี้แถม
แปดไหม
คลิปที่แล้วแม่ง
ถึงลงนะ
ขึ้นไม่ถึงยอดต้นไม้ คลิปนี้อะถึงแล้ว รอดูเลย มันทำอะไรได้วะตรงเนี้ย อาจจะทำให้จบไวก็ได้ ไม่รู้ มันมีเวลานับถอยหลังอยู่ เดี๋ยวรอดู ผมไม่ชัวร์ เฮ้ยแจกเลยอะ ขอลองเล่นได้ปะ
เนี่ย เล่น
ซูซาคุเหรอ ลองดิ เขาแจกอะไรของเขาวะ
นี่เจ๊ไม่ เจ๊ไม่ได้เหรอ
มีอะไรวะเลเปีย
เฟิร์ส
มีเลเปียวะ อันนี้พกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรวะ บอสแบบเดิมเลย แรงไหมปืนเนี่ย เอ้า กูยังไม่ทันได้เล่นเลย ปืนสไนผมมาเล่นดิ ปืนสไนผมไม่น่าไหววะ ยิงช้ามากเลย ดูหลอดด้านซ้ายดิ เขาได้ปะ เดี๋ยวลองดูลองดู แรงจริงปะเนี่ย มันนับยังไงวะ ตารางด้านซ้ายอะ คืออันดับที่สามเหรอ หรือยังไง แต่ตัวละครผมเข้าห้องมา ช่วงท้ายๆก็น่าจะอยู่ลำดับที่แปดแล้ว เห็นห้องมันว่างอยู่ที่หนึ่งก็เลยกดเข้ามา เอ้า ตาย อ๋อ คัตซีน นึกว่าตายไปแล้ว ยิงต่อได้ปะ เอ้า รอบนี้แหละของจริง ตายห่า ใช้แชมเปี้ยนดีกว่า แชมเปี้ยนน่าจะ work กว่า เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยิงไม่เข้าเลย ต้องเคลียร์เล็กๆก่อน อยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ มีกี่ฝั่งวะ เอ้า ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เหลืองนี้เหรอ ยิงได้นี่ตรงนี้ ตายหากันหมด เอาระเบิดไปดิ ระเบิดคูณ damage หรือเปล่า ยิงไป อืม ยิง missile เนี่ยแรง โอ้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  เจ็บชิบหายตายเลย
หลบไม่ทันเมื่อกี้หลบไปหลบไม่โดน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งป้อมก่อน ยิงนี้แหละ โอ้โห ตั้งทีไรตายหายทีกู ทำไมเลือดกูลดวะเนี่ย ลดจากอะไรเนี่ย ยิงต่อเลย อีกนิดเดียว จบไวอยู่ละมั้ง หรือเปล่าวะ ต้องจบภายในแปดนาทีอะ อย่างน้อยอะ ป้อมปืนไม่ยิงต่อเนื่องของใครวะ โห นี่แหละ เห็นล่าง ล่างสุดท้ายใช่ไหมอันเนี้ย ล่างสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองนี่ดิ มีดมูลไลท์ฟันดิ อยู่ใกล้ไม่ดีว่ะ อยู่ใกล้เนี่ยตายง่าย สะกิดไม่มีเนี่ย
โอ้โห
เล่นมาได้ยังไงวะ ลำดับที่สาม สงสัยสกอร์แม่งทะลุไปสิบล้านร้อยล้านแล้ว แต่ว่ามันย่อ มั้ง ถอยก่อนเด้อ ปาเบิดแม่ง ยิงไป สไนไม่น่า work ถ้ามาเล่นอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อันนี้ต้องหลบ ถ้าโดนเดี๋ยวแตก หมดยัง อ่ะยังไม่หมด อุ๊ย โอ้แม่งเอ้ยตายเลย หลอดจะเต็มแล้ว หลอดจะเต็มแล้ว โอ้ยิงไม่เข้า
โอ้โห
อะไรเนี่ย ไม่มีมือด้วย ชิบหายมือดันหรือเปล่า เดี๋ยวตายหาหมด ยิงไป โอ้โห ยังยิงไม่เข้า
ไม่ได้เนี่ย
ฟองน้ำก็โดนไม่ได้ อะไรไม่ได้เต็มไปหมด มาตั้งป้อมครับ ยิงขวา เออ โอ้โห มายิงเหี้ยอะไรไม่ได้ตอนนี้เนี่ย โอ้ย แม่งเสียของชิบหายเลย กด V ทำอะไรได้วะเนี่ย แม่งเสียของชิบหายเลยเมื่อกี้ อุตส่าห์กดได้แต่แม่ง damage ไม่เข้า โอ้ พายุอะไรวะเนี่ย เต็มไปหมดเลยวะ ตายห่าปะเนี่ย เออ ยังไม่ตาย ปาระเบิดไป ระเบิดคูณอะไรบ้างวะเนี่ย คูณ damage ในกูปะเนี่ย ยังยิงไม่เข้าอ่ะ รอต่อเพื่อนมันลดก่อน ค่อยยิงตาม ลดยัง ยังไม่ลด คงต้องรอ อ่ะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เล็งประมาณนี้แหละ ตัวเหี้ยอะไรมาอีกวะเนี่ย ตัวอะไรมาอีกไม่รู้ ยิงอย่างเดียวอะ เออ จังหวะนี้ต้องยิงละ เออ คัตซีนอีกแล้ว อะไรอีกอะ ระเบิด เจ ดี แปดจุดห้า ดาว หรือเปล่าวะ ไป
โดนโดน
ยิงเข้าไปเลย นัดนี้แหละ แรงๆ เน้นๆ สวยงาม เฮ้ย โอ้โห กวาดเรียบ ใครโดนบ้างวะ จะตายแล้วจะตายแล้วอีกนิดเดียว ทันอยู่แล้วอีกสี่นาทีจบแน่นอน โหมือเต็มตีนเต็มหน้ากูตาย เปิดไปตั้งป้อมยิงต่อ skin แชมเปี้ยน
โดน
ตายแล้ว
โดนตาม
หลอดไม่ต้องชาร์จใหม่ ยิงไปต่อเนื่องเลย ตายแน่
โอ้โหข้างบนเฮีย
เต็มหลอดสักทีดิ ไอ้ต้นไม้จากไหนวะเนี่ย ต้องยิงปะเนี่ย
ไม่ได้
เลือดน่าจะลดไปเยอะแล้ว น่าจะใกล้ตายแหละพอมาตรงเนี้ยเอายังอีก นี่แหละยิงเข้าอย่างแรงไปกูขอแล้วกัน damage เนี้ย โอ้ยิงไม่เข้าว่ะ ความเลือดสู้อย่างเดียวอะตอนเนี้ย ใกล้ตายแล้วอีกนิดเดียว damage คง damage คูณอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด จบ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  โอ้ยได้ kill ด้วยว่ะ อันนี้แค่แถมแถม ไม่มีอะไรมากไปละ